บุฟเฟ่ต์หม่าล่าร้านนี้เขาชื่อว่าลื้อดูร้อนมาถึงปั๊บคือคนมายืนรอโคตรเยอะทุกคนกินไม่อั้น90 นาทีหัวละ200 กว่าบาทบอกต้องดูต้องซ้ำอร่อยจริง สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันนะคะ ที่ช่อง Amy Kitiya วันนี้คือแดดร้อนมาก เพราะเราจะมากินนะคะบุฟเฟ่ต์หม่าล่าร้านนี้เขาชื่อว่านี่ลื้อดูร้อนร้อนจริงร้อนจริงพี่ร้อนจริง ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงซึ่งร้านเขาเพิ่งเปิด จะบอกเลยว่ามาถึงปั๊บคือคนมายืนรอหน้าร้านโคตรเยอะทุกคนเขาเปิดนะคะ ตั้งแต่เที่ยงวันนะคะถึงเที่ยงคืนนะคะ ร้านลื้อดูร้อนร้อนจริงปะไม่พูดเยอะแล้วเราจองโต๊ะไว้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยค่ะไปค่ะ ทุกคนเอาตรงๆป่ะว่าน้องแอดมินอะมากดคิวให้เราอะตั้งแต่ช่วง 11:30 เว้ยซึ่งตอนเนี้ยเป็นช่วงเที่ยงเป๊ะซึ่งร้านอะเปิดเที่ยงคนคือแบบยืนออหน้าร้านเยอะมากแล้วคือบุฟเฟ่เขาอะที่แบบมันเป็นสายพานตรงนี้ใช่ปะมันมีทั้งแบบปลาหมึกกรอบสบายอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้วัตถุดิบอะดีมากเลยนะดูวัตถุดิบดีปังมากมีเลือดนะคะแล้วก็มีพวกเส้นมันนะซึ่งแบบเนี้ยตามร้านบุฟเฟ่ใช่ไหมเขาก็จะมีชุดหนึ่ง10 บาท 20 บาทอะไรเงี้ยแต่ที่นี่ก็คือกินไม่อั้นนี่มีนี่ไก่นะคะมีแมงกะพรุนมีหมึกกรอบมีหมึกธรรมดาคือมันเยอะมากจริงๆทุกคนซุปให้เราเลือกนะคะว่าเราอะอยากได้ซุปแบบไหนนี่จะมีให้เลือกเลยเป็นซุปหม่าล่าเผ็ดไม่เผ็ดหรือว่าซุปดำหรือว่าซุปราเมนไก่นะคะกระดูกหมูนะถ้าเราลดความมันได้ด้วยไหมที่นี่ ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อคือบางที่เขาก็จะมีให้ลดความมันลดความเผ็ดอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เนี้ยมีแบบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะแล้วก็ลดความมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าหม่าล่าที่เนี้ยเขาจะมันแค่ไหนจะเป็นยังไงนะคะทุกคนค่ะนี่เขาจะมีนะคะเป็นไอติมให้เราเลือกด้วยนะซึ่งโซนอีกโซนนึงนะคะจะเป็นพวกโซนน้ำจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยเราสามารถตักแบบตามใจชอบได้เลยทุกคนแล้วก็ที่ปังกว่าคือนี่เดี๋ยวพามาดูน้ำที่นี่คือเวอร์มากจ้ะนี่ มีน้ำให้เลือกทั้งหมด6 อันอยากกินแบบไหนก็คือเลือกได้เลยนะ ลองน้ำจิ้มสุกี้ด้วย แล้วก็ใส่ผงหม่าล่าไปนิดนึง อันนี้คือสูตร Amy Kitiya นะใครจะไปลองทำตามก็เอาเลย ทุกคนค่ะตอนนี้น้ำซุปมาแล้วนะคะเราเป็นสั่งหม่าล่าแบบเผ็ดนะคะเฮ้ยแต่ว่าสังเกตว่าร้านนี้เนี่ยพอแหวกแบบนี้คือน้ำมันไม่ค่อยมีนะซึ่งเอาจริงๆเราไม่ชอบน้ำมันเยอะๆเกินไปนะส่วนอีกอันนึงนะคะอันนี้จะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูนะคะเดี๋ยวจะลองชิมนะคะซุปหม่าล่าก่อนนะ รสชาติที่เนี่ยจะไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดมากเข้าใจไหมคะคือหม่าล่าบางที่คือเปรี้ยวโดดหรือแบบเผ็ดโดดที่นี่ก็คือจะกลางๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวลองชิมนะคะเป็นซุปกระดูกหมูหน่อยนะกระดูกหมูสีขาวนะคะ ซุปกระดูกหมูค่อนข้างนัวดีนะจะลองชิมนะคะเป็นน้ำจิ้มสูตรทางร้านนะคะอันนี้เขาทำมานะ มันจะเป็นแบบน้ำจิ้มสูตรงาใส่พริกนิดนึงอะไรอย่างงี้ ใครที่ติดกินเผ็ดแนะนำว่าให้ทำแบบแอมอร่อยกว่า แต่ถ้าใครที่ติดเน้นนัวๆไม่เผ็ดมากก็แบบทางร้านได้เลยนะคะซึ่งเนื้อมาแล้วค่ะทุกคนมาอยากให้ดูใกล้มากเนื้อที่เนี่ยเขาจะเน้นแบบเป็นเนื้อแบบบางๆไม่หนามากนะซึ่งเราสั่งไปทุกอย่างเลยนะคะจะเป็นพวกริบอายนะคะแล้วก็มีเนื้อนะคะเสือร้องไห้ด้วยนะก็ไม่รอช้าเดี๋ยวจะลง หม้อกันเลยดีกว่าจ้า นี่ทุกคน น่ากินไหมล่ะ แต่ว่าเราจะกินนะคะกับน้ำจิ้มนะ สูตรแอมเองทุกคน น่าจะเห็นกันไปแล้วนะคะเมื่อกี้นะ ลองไปทำ อร่อยมากไส้เป็ด กับเนื้อแล้วก็น้ำจิ้มนัวๆน้ำจิ้มสุกี้ใส่พริกหม่าล่าก็คือแบบเด็ด ดีมาก แต่ นี่ มากินบุฟเฟ่ต์แล้วนะคะก็ต้อง กินนะคะเป็นเส้นมันเดี๋ยวจะมาไม่ถึงนะ ใส่ไปเลยเส้นมัน ความดีงามนะของร้านนี้ก็คือ ทุกอย่างในสายพานตักได้ไม่อั้น ปกติเวลาเราไปกินเราก็จะกินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่ก็คือ ตักวนไปจ้าเนื้อเนี่ยเขาจะสไลด์มาบางๆนิดนึงนะ ถ้าคนที่ชอบกินแบบหนาๆเนี่ยอันนี้มันแอบบางไปนิดนะคะแต่โดยส่วนตัวเราคิดว่าแบบบางอ่ะมันจะไม่ค่อยเหนียวไงบางทีเนื้อถ้าแบบหนาเกินไปมันจะแอบเหนียวนะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นหมูแบบ สามชั้นสไลด์แบบนี้เลย เราก็จะใส่ในซุปกระดูกหมูนะคะอันนี้อร่อยแน่นอน ก็มีตับด้วยจ้า ตับคือชิ้นแบบใหญ่สะใจมาก ใส่ไปเลย ชีสกับหมูสามชั้น เดี๋ยวจะลองเอาชีสใส่กับพริกหม่าล่าแล้วจุ่มกับหมูสามชั้นเพราะว่าน่าจะอร่อยแน่เลยอ่ะ ชีสคือดี นี่แนะนำนะคะว่า ไส้เป็ดที่นี่คือเด็ดจริง เอาไส้เป็ดใส่พริกไปเลยจ้ะ นี่ ใส่พริกไปเลย แล้วก็ชีส นัวนัว ทุกคน อร่อยมาก อันนี้เป็นลูกชิ้นของเขา ลูกชิ้นเก๋เนาะ เดี๋ยวลองกินหน่อยว่าเป็นไงแล้วก็นี้นะคะจะเป็น ตัวที่มันใส่ไข่เค็มข้างในทุกคน อันนี้ก็คือน่ากินมาก ลองนี่เราชอบกินอันนี้มาก มันคือลูกชิ้นชีสค่ะ ชอบมากเลยจัดไปเลย นี่ฟองเต้าหู้กินได้ไม่อั้นปกติฟองเต้าหู้ร้านอื่นนะบางร้านก็รวมกับบุฟเฟ่ต์บางร้านถ้าเกรดดีหน่อยก็ไม่ได้รวมนะคิดเพิ่มเดี๋ยวลองกินกับ น้ำจิ้มงาแล้วกัน ฟองเต้าหู้ต้องซ้ำ อร่อยจริง ฟองเต้าหู้จ้ะ เห็ดหอมอะปกติก็คือแพงเนาะถ้าเราไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ก็คือมีอยู่ในบุฟเฟ่ต์จ้ะรออะไรจ๊ะ ตักไปเลยสิจ๊ะเห็ดหอม ลวกทิ้งไว้ก็พร้อมกินได้เลย แล้วดูเส้นมัน ดีมาก ฟองเต้าหู้เขาจะมี2แบบนะ มีฟองเต้าหู้แบบกรอบกับฟองเต้าหู้แบบนี้อันนี้จะเป็นแบบไม่กรอบคนแต่แบบกรอบคืออร่อยกว่าแล้วแต่คนชอบเนาะแต่ว่าเราชอบแบบกรอบมากกว่าแล้วก็สบายค่ะทุกคน ไม่อั้น ตักไปเลยไม่อั้นเราก็ตักไปเลยสิคะปกติไปกินสบายตามร้านก็คือแพงมาก แต่นี่เลือดชอบกินมากเลยอะเลือดก็คือตักได้ไม่อั้นค่ะปกติใช่ไหมเวลาที่เราไปกินแมงกะพรุนใช่ป่ะคะตามร้านต่างๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะคิด portion หนึ่งประมาณ79 89แต่ที่เนี่ยคือให้แมงกะพรุนมาแบบไม่อั้นตีนไก่ไม่อั้นปลาหมึกไม่อั้นจะชอบกินมาก และอันนี้เป็นปลาหมึกนะคะใครชอบปลาหมึกก็จัดไปเลยนะจ๊ะที่แปลกกว่าร้านอื่นนะคืออะไรปะ ที่เนี่ยมีปลาตั้งโก ปลาตั้งโกกินกับอะไรอะ
กินกับน้ำจิ้มอะลองดูเขาบอกว่าบางคนก็บอกอร่อยบางคนก็บอกไม่อร่อย <laughs> พี่ลองกินดู
จริงเหรอปลาตั้งโกกินกับน้ำจิ้มค่ะเดี๋ยวดิฉันจะลองดูนะคะ
ต้มต้มนิดเดียว
ต้มเหรอ
ใช่ต้มนิดเดียวแล้ว
อ่ะปลาตั้งโกค่ะปลาตั้งโกมาต้มในหม่าล่าอย่างเงี้ยเหรอกระดูกหมูดีกว่า เฮ้ยนี่เดี๋ยวแอดมินหลอกดาวปะเนี่ย
ไม่ได้รอ
ไม่ได้หลอกดาวใช่ปะ เดี๋ยวเหวอไงเดี๋ยวคนดูขำว่าแบบอีนี่มันทำอะไรวะกินปลาตั้งโกกับน้ำจิ้ม อ่ะลองนะคะ อร่อยเนาะ อร่อยนะ ไม่รู้ว่าเขากินกับซุปหม่าล่าหรือว่าซุปกระดูกหมูแต่เมื่อกี้เรากินกับซุปกระดูกหมูแล้วก็เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มงา อร่อยนะ ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันแต่มันก็เข้ากันได้งง นี่นะจ๊ะทุกคนจะเห็นแล้วว่ามันคือน้ำซุปบางคนไม่ได้อ่านอะไรเงี้ยอาจจะเอามาเทใส่แก้วกินน้ำไม่ได้นะจ๊ะคือมันเป็นน้ำซุปนะจ๊ะโดยส่วนตัวรู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นสายพานที่เขาให้แบบของเลือกค่อนข้างเยอะมากๆทุกคนถ้าเทียบกับราคาแบบ200กว่าบาทอะไรเงี้ยเหมือนที่แอมบอกเนาะว่าอย่างร้านปกติที่เราไปกินมาละ5 บาท10 บาททุกคนอาจจะคิดว่ามันถูกใช่ไหมแต่ถ้ากินคำนวณดีอ่ะบางคน300 400แล้วก็แอดมินแอมกินเยอะสุดคือ800เนาะแต่อย่างเงี้ยคือกินได้ไม่อั้นแล้วก็มีเนื้อเนี่ยซึ่งตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อเขาแบบสไลด์บางไปหรือเปล่าแต่พอมากินจริงๆอ่ะทุกคนด้วยความที่เนื้อมันบางมันก็เลยไม่ค่อยเหนียวนะบางที่อ่ะคือเนื้อหนาแล้วมันเหนียวไง นี่จากฟองเต้าหู้ ฟองเต้าหู้ก็คือ จะต้องสั่งชีสมาเพิ่มจ้าชีสไปเลยสี่มันเด็ดมากจริงๆพี่สาว ชีสอะแนะนำว่า ใส่เข้าไปในน้ำจิ้ม อยากให้ดูสภาพหม้อตอนนี้มากค่ะคุณผู้ชม มีแบบสารพัดทั้งเส้นมันสบายต่างๆนะคะ และลูกชิ้น นี่ดูน่ากินมากนี่จ้าฟองเต้าหู้ จะลองชิมนะคะ น้ำจิ้มสูตรแอดมิน น่ากินนะ นัวว่ะใส่อะไรไปอะผงชูรสแน่เลย
ชูรสประมาณ2 ช้อนโต๊ะ
แอดมินดิฉันอะไม่เน้นอะไรนะ ชูรส ทุกวันนี้ทำงานเก็บเงินฟอกไตนะคะ
ค่ะ
บอกคนดูหน่อยอยากรู้อยากรู้อันนี้เป็นแม่ครัวของออฟฟิศเรานะ
ก็คือว่า
ใส่อะไรใส่อะไร
มี ใน TikTok ก็คือว่ามีร้านดังร้านหนึ่งอะไรเงี้ยที่เป็นสายพานเหมือนกันเขาแบบบอกสูตรน้ำจิ้มอะไรก็เลยทำตามเขา
อ่ะบอกสูตรมาเร็วๆคนดูรออยู่กูก็รออยู่เหมือนกัน
ก็คือว่ามีน้ำจิ้มงาหนึ่งน้ำพริกเผาหนึ่งพริกสดหนึ่งกระเทียมหนึ่งแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มพริกหม่าล่าซอสหอยซีอิ๊วขาวเท่านั้นแหละอย่างละหนึ่งใช่อย่างละหนึ่งมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้อร่อย
ก็คือหมดทุกอย่าง โอเคแล้ว ก็ที่สำคัญก็คือผงชูรส4
ผงชูรสชี
ปกติอ่ะจะให้น้องๆอ่ะออฟฟิศจะไปกินกันไปกินฮอตพอตแมนจุกจี้จินดาไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่เราก็พาไป
ใครที่เราก็พาไปพาไปกินหม่าล่ากับทุกร้านแล้วเนาะที่ดังๆอะเนาะ
ใช่ ดัง
เดี๋ยวจะให้นางรีวิวว่าความคุ้มค่าอาหารที่ให้เลือก มันน่ามาไหม
จากสายตาแล้ว น่ามามากเพราะว่า มันก็คือปกติถ้าหนูกินอะ standard ก็คือ380แล้วนะคุณแม่ ที่นี่ก็คือมีน้ำด้วย แล้วก็มีเนื้อมีไอติมแล้วที่สำคัญมีไส้เป็ดทุกคนใครชอบไส้เป็ดก็คือต้องมา
ไอติม จริงจริงจริงมีไส้เป็ดมีสบายมีเลือดมีทุกอย่างอ่ะ เดี๋ยวขอตัวนั่งกินก่อนเมื่อกี้ฉันเห็นแอบฟองเต้าหู้แล้วฉันกำลังจะตักฟองเต้าหู้อยู่ฝั่งตรงข้าม <laughs> ตักไปเลยสิคะรออะไร รออะไร รออะไร <laughs> และรออะไร เอาจริงทุกคนถ้าเวลาแอมไปกินจินดาแอมก็กินไม่ได้เยอะมากนะประมาณ300 300 400แล้วแต่ว่าเราเลือกกินอะไรแบบไหนเนาะแต่ว่าที่เนี่ยเหมือนที่แอมบอกว่ากินไม่อั้นอะแล้ว200กว่าบาทอะแอมว่ามัน เป็นอะไรที่ควรมาลองนะ แต่แนะนำว่าอาจจะต้องมาต่อคิวก่อนเพราะว่าคิวเขาค่อนข้างแบบคนเต็มตลอดเขาเปิดถึงเที่ยงคืนแต่เขาก็จะเปิดรับบัตรคิวถึงแบบ2 ทุ่มน่าจะหมดแล้วปะ
ใช่เพราะว่าคือเห็นในรีวิวบางคนมารอมาเอาคิว1 ทุ่มก็คือไม่ทัน
ได้กินเที่ยงคืนเหรอ
ใช่ร้านมาร้านแบบบางร้านก็คือแจ้งว่าไม่ทัน
จริงไหมน่ะ โอ้ยแรงมากพี่สาวร้านลื้อดูร้อนนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวขอนั่งกินก่อน แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะจ๊ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะถึงบ้านแล้วนะซึ่งจะมาสรุปให้ได้ฟังนะหลังจากที่กินมานะโดยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่า200กว่าบาทคือถูกคุ้มแล้วก็อาหารนะมีให้เลือกเยอะดีนะคะน้ำซุปก็คือไม่ได้เค็มเกินสามารถซดได้นะปกติเราไปกินหม่าล่ามันก็จะเค็มๆหน่อยเนาะแล้วก็น้ำมันไม่เยอะเกินซึ่งความคุ้มค่าก็ให้ไปเลยนะ10คะแนนนะคะแต่ว่าเรื่องรอคิวเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมาช้าก็อาจจะต้องรอนานนิดนึงนะโดยส่วนตัวเนี่ยก็ ไม่ได้มีอะไรตินะทุกคนแต่ว่าน้ำซุปกระดูกหมูเนี่ยแอมเคยไปกินที่ร้านซุกี้จินดาเขาจะเข้มข้นแล้วก็อร่อยกว่านี้นัวกว่านี้นิดนึงแต่ว่าโดยส่วนตัวด้วยราคาเนี่ยคือถูกแล้วก็น่ามาลองมากๆเลยทุกคนกลับบ้านมานะคะเดี๋ยวจะกินน้องอามารีสักนิดนึงนะลองไปกินกันได้นะสำหรับร้านลื้อดูร้อนนะจ๊ะ กลับมาบ้านแล้วก็กินไฟเบอร์ซะหน่อยนะคะซึ่งจะบอกว่าไฟเบอร์อามารีเนี่ยถ้าเกิดว่าใครกินมื้อหนักมื้อแตกนะคะคือต้องกินเลยเพราะว่าจะช่วยนะคะในการดีท็อกนะคะแล้วก็ลดพุงที่สำคัญคือลดไขมันหน้าท้องด้วยล็อตสต็อกล่าสุดเนี่ยก็คือเพิ่งโซเอาไปนะคือหมดเกลี้ยงเลยลูกค้ากลับมาสั่งซ้ำเยอะมากเพราะว่าเนี้ยใครที่น้ำหนักเยอะๆนะคะหรือว่ามีปัญหากินตัวกินปากว่าพุงออกเนี่ยแนะนำว่าลองซื้อไปกินนะคะแล้วก็มีโปรซื้อ2แถม2ในราคา1,000 เดียวเท่านั้นตกกล่องละ250ถูกมากทุกคนไปจัดกันได้นะคะที่เพจอามารีไทยแลนด์หรือว่าใน Shopee ก็ได้เช่นกันนะคะเดี๋ยวชงไฟเบอร์แล้วก็ไปกินนะคะแล้วก็คลิปวิดีโอนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย